โอเคนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเพชรเองครับกับเกม
Brother a Tale of Two Sons.
Brothers: A Tale of Two Sons.
ตามนี้ครับผมก็มาอยู่กับ part ที่อ่านใครยังไม่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ เดินทางมาจนถึง part ที่อ่านแล้วนะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม ก็ไปกันเลยครับก็ใครที่อยากได้เอื้อผ้าอ่วยๆหล่อๆเท่ๆครับผมก็กดได้ที่ลิงก์ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมกดเลยครับลิงก์ Shopee รับรองไม่ผิดหวัง แน่นอนครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับตรงปกก็กดเลยครับผมใต้คอมเมนต์ ไปเปิดก่อน นี่คืออ๋อต้องเอากุญแจอยู่นู่นเนาะ ใช่ปะ ไปที่นี่ใช่ไหม เบาๆเบาๆขอบอกเบาๆเกมนี้ ไปที่ยักษ์ก่อนไปที่ยักษ์ก่อน ลองดูดิ ว่ามันมีอะไรอ๋อน้องมันเข้าได้นี่ โอเค เบาๆเบาๆ อย่าเหยียบกระดูกนะอย่าเหยียบกระดูกนะก็ไอยักษ์ตัวนั้นเอ็นทอพาร์ทอ่องอ่ะมันมาตามหาเมียมันนั่นเองครับ ได้ยัง โอ้ได้แล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยมึงหยิบมาดิ ไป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 ค่อยๆค่อยๆอย่าเหยียบกระดูกนะ อย่าเหยียบกระดูกนะมันจับ ตัวเมียขังไว้ทำไมวะ โอเคปะ ไปครับ มันติดฉากไอ้เหี้ย โอเค ไป ออกมาได้ ใช่ปะ ไปครับ แล้วก็เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับตรงนี้แน่นอน แล้วก็ดึงใช่ปะ โอเคนั่นไงกาไว้แล้วมันต้องเอากุญแจมาเปิดก่อน จริงๆด้วยโอเค โอเคครับโอเคโอเคโอเค ใครที่ชอบเกมแนวเนื้อเรื่องครับผมก็กดติดตามไว้เลยครับผมจะเอาเกมแนวเนื้อเรื่องมาลงอีกครับผมเกมต่อไปจะเป็นเกมเลโก้นะ มาแล้วมาแล้ว อะไรอ่ะ อี ใครที่ชอบเกมแนวเนื้อเรื่องครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพราะเราคือพวกเดียวกัน โอเคเดี๋ยว มันต้องไปไหนวะ อ๋อมันต้อง ล่อนี่ว่า ไอ้เหี้ย มันต้องเอาไอ้ตัวนี้เข้าจริงด้วยเดี๋ยว ต้องให้น้องมันไปล่อ เดี๋ยว พี่มันดึงไว้ มันล่อไงวะ ไอ้เฮียนั่นก็ไม่ช่วยกูเลยไปเลยไอ้เฮีย มันเรียกได้นี่ มันเรียกได้ดีว่าเดี๋ยว มันจะไปยังไงต่อวะทีนี้ มันจะไปยังไงต่อทีเนี้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเอากุญแจไปไว้ไกลเลยเรียบร้อย สำเร็จกูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ย ร้องเถอะร้องไปก็ไม่มีใครช่วยอีเก ไปครับกูไปแล้วไปเอายาให้พี่ก่อน บายบายบุยบุยไป ครับเฮียนี่คืออะไรวะ อ๋อเดี๋ยว ลงไปเลย อ๋อเดี๋ยวมันต้องลงไปเหรอ อ๋อลงไปบังคับคันโยกไอ้เหี้ย เดี๋ยว อ่ะ มา มึงอะมานี่ไอพี่มึงอะ โอเค มันกลับไงวะ มันกลับไงมันกลับไง มันกลับไงวะโอเคนี่ โอเค อย่าหักหลังกูนะกูอาจช่วยมึงออกมานะ เอาไงอะทีนี้ กลับโดยด่วน กลับโดยด่วน กลับโดยด่วนโอ้ กลับโดยด่วน อ๋อไอ้เหี้ย โอเคกูขอโทษกูก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ทำอะไรเลย ไอ้เหี้ยแม่งบังคับอ่องคนแม่งงงว่ะ เอาจริง ทำไมมึงไม่บังคับคนเดียวแบบเกมอื่นอ่ะ เออ เนี่ยแค่เนี้ย บังคับอ่องคนมันงงโว้ยอุ้ยมีบัลลังก์ด้วยวะ โอเคเข้ามาแล้ว อู่เนื้อเรื่องล่ะ <laughs> โอเคครับนี่เอ็นทอเจอแล้วคู่ผัวเมีย มีอะไรที่รัก คืนแล้วครับอ๋อ อย่างนี้นี่เองจาก EP แรกครับผมเราต้องไปหาพี่เอ็นทอตัวนี้ครับผมพี่เอ็นทอวันนี้ก็ได้ไปตามหาเมียของตัวเอง อะไรอ่ะ นี่ตัวนี้มาแล้วต้องหนีแล้ว ต้องหนีแล้วต้องไปแล้ว ต้องหนีแล้ว ชี้ไปนู่นชี้ไปนู่นโอเคเดี๋ยว โอ้โห แล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยวะไอ้เหี้ย มันต้องเป็นกูด้วย ไป ไปไปดิ ไป ไปไปไป ไป ไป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  ไปอยู่ยังไงวะ ยังไงวะเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โอ้มันขาดตัวหนึ่งนี่ว่า ยังไงยังไงยังไง อืม อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว มานี่เร็ว มานี่เร็วเรียกเป็นหมาเลยมาเร็ว เร็วมาเร็ว ปังพังไปแล้วพัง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  เออพังไปแล้ว แล้วทีนี้ให้น้องมันไปล่อเหรอ ง่ายดี โอเคมาชนแล้วหนึ่ง โอเคชนแล้วหนึ่งมา ชนเลยเฮ้ยย่าปวดหัวไปดิปวดหัวไปดิปวดหัวไปดิ มาไม่นี่มาเร็วมาเร็วเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไปกูก็ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะตุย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 ไปแล้วล่ะ ไปแล้วไปแล้ว ไป เออ ลงยัง ปิดดิ ปิด ปิดยังไง ยังไง ยังไง ยังไงทีนี้ ยังไงทีนี้ มันไม่ยอมปิดว่ะเดี๋ยวกูลงไปเองว่ะ เอ้ยตกไปแล้ว <laughs> ไปครับไปครับลงมาเลย ตกไปแล้วมันตกไปแล้วไอ้ยักษ์เอนทอร์ตัวนี้มันเป็นอะไรวะอยู่ดีกระโดดมากูใจหายใจคว่ำหมดเลยไอ้เหี้ย มามาดิอาชีเดะอาชีเดะไปครับ ขึ้นแล้วก็จับ มือ โอเค แก้ว คู่ผมช่วยคู่ผัวเมียได้แล้วใครยังไม่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามก็ฝากให้ผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับฝากดันหน่อยขึ้น 6M ผู้ติดตาม ใครที่ชอบเกมแนวเนื้อเรื่องก็ฝากด้วยนะครับผมเราคือเพื่อนกันครับผมต่อไปผมจะลงเกมเลโก้ครับ บ๊ายบายเจอกันครับ เราได้ยาอายุวัฒนะแล้วเอาเมื่อไหร่ไม่ใช่ ไป นำนุยๆไปนู่นเลย โอเคกลับมาบ้านเนาะ โอเคพ่อครับ กลับมาหาพ่อโอ้โหเด็กแว้นก็ขี่รถจังๆเลย กูก็จะอัดเกม
Haru Saiki.
ดังมาตั้งแต่นู่นไอ้เหี้ย <coughs> อ๋อเพราะอาการอุดตัวลงเหรอตอนนี้เรากำลังไปหายาอายุวัฒนะอยู่ ไม่อปอยตอนจบนะ <coughs> ใครที่เล่นจบแล้วห้ามอปอยเด็ดขาด เฮ้ยตื่น ตื่นชื่ออะไรวะนาฮีเหรอไอ้นี่ไม่ได้ทะลึ่งนะเห็นมันเรียกงี้จริง คืออะไรวะ โอเคเก็บไปโอ้ยเคลียร์เก็บไม่ได้เหรอ โอเคปะมาต่อกันเลย น้องก็เดินตามมา อุ้ยเอ๋ออ๋ออุ้ยเอ๋อไอ้เหี้ยโดนเอ๋อกัด กูว่าแล้ว มันฟันยังไงวะอ๋ออย่างนี้นี่อย่าเข้ามาไป บอกให้ไป ใกล้ๆดีใกล้ๆหน่อย ไป ไป ไปไป ไป ไปไปไป ไป อย่าเข้ามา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  อย่าเยาะอย่าเยาะพอ ขอเพียงแค่ว่าอย่าเยาะพอ โอ้ย ไปโอ้ยเฮียเอียงห้าวกู ระแวงจัด ไปครับเบี่ยงก่อนเบี่ยงก่อนเบี่ยงก่อนเบี่ยงตัวก่อน โอ้เขาบอกว่าโอ้ยมาเร็วไปไป ไปไปเออไปมึงอะไป มึงอะไอ้เหี้ยตามมาอี โอ้ยไอ้เหี้ยน้องโดนกัดจนได้ ไปทำไมมึงไม่เดินตามมาน้องตัวภาระวะ ไปไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่ามะอย่ายีอาคีเดะอาคีเดะไปครับ อย่างนี้ไม่มี เชื่อใจเชื่อใจ โอ้ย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 มาแล้วมาแล้วไปไป ไปมึงจะไปไม่ไปไอ้เหี้ยไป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  ไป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 เออไปไปไปใกล้ไปใกล้ไอ้เหี้ยตาย มาไอ้มึงจะไปลบกับไอ้เหี้ยมันเหี้ยเร็ว ไปเอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยไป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  ไปไปไป ไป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  โอ้โหกูเบื่อเนาะมึงชิบหายเลยไม่อยากจะเดิน อาการเป็นไง เดี๋ยวโดนกัดอีกจนได้ ไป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  โอเคพ้นแล้ว <laughs> พอพ้นปุ๊บกูก็เอ้ยนี่มันกลับหมู่บ้านดีว่ะ เอ้ยจะไปไหนแล้ว โอ้โหแยกทาง โอ้เอา ไปครับ อันนี้อะไรวะ ไอเด็กเฮีย ทีนี้เขานอนอยู่ดีๆก็ไปปลุกเขา ไปครับขอโทษป้า ไปทางไหนวะ อ๋อโอเคถูกแล้ว โอเค อ๋อ ลุงเขาเป็นคนนำทางลุงเดินไหวไปเนี่ย <laughs> ลุง ไหวไหมเนี่ยลุง ตะเกียงจะดับแล้วนะลุง อ่ะ อ๋อเขาเป็นไอ้นี่อ่ะคล้ายๆผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้เหรอหรือว่าคนดูประตูไปแล้วช่างแม่เถอะ โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหหนีหนี เงาะนี้ หนีขอเลี้ยงเองหน่อย ไปไปหนีหนีหนีกระโดดลงไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย โอเคไป ไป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  ไปลุยตามไปไปเลยไอ้เหี้ยไฟมันไม่ดับเหรอวะ ตามไปไปเลยเพราะไอ้หมาป่าไอ้เหี้ยตัวเดียวไป ไปเลยไปเลยจะจบ part แล้ววู้ไอ้เหี้ยกูว่ากูไปทางนี้ดีป่ะ ทางนี้ป่ะโอเคแล้วก็เลี้ยวไอ้เหี้ยอย่างไอ้เกมนี้ Resident Evil เลยขึ้นขึ้นขึ้น นะครับ ไอออมชี้ไปนู่น โอเคป่ะ อ๋อนี่ถูกแล้ว โอเค ไป ไปไปไปเดี๋ยวไม้หักนะ ไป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  ไป กระโดด กระโดด เฮียอะ เฮีย ไอ้เฮีย อะไรอ่ะ อ๋อโอ้ยจับไว้จับไว้ไอ้หนุ่มจับไว้ ไอ้หนุ่มบักคำน้อยจับไว้โอเคโอ้โห กลัวองค์อ่านที่มึงชิบหายเลยเฮีย จังหวะนี้ ได้อีได้อีอยู่นั่นเนี่ย ครับ โอ้ย อ๋อเอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าตายไปแล้ว เอา อะไรวะ กูงงแดกเลยวะ อ๋อ รู้แล้วมันต้องให้พี่มันดึงไปให้พ้นนี่ โอเคไปอาดต้นไม้ เกี่ยวช่องแล้วไอ้เจ้าปีอาดต้นไม้ มึงอาจทำนาอีกูใช่ไหมโอ้ ลงเลยลงเลยลงเลยโอ้ลงเลยอีกหน่อยหนึ่ง โอ้มันค่อยๆมาแล้วโอ้ เอาไปกระดึบกระดึบไปตรงกลาง กระดึบกระดึบไปตรงกลางโอ้ โอ้ตรงกลางตรงกลางตรงกลางอยู่ที่ไหน ตรงกลางอยู่ที่ไหนไอ้เหี้ย หมดแล้วทีนี้ โอ้โห เออโดดลงไปช่วยน้องอย่างนั้นแน่ ไปครับไปครับ ไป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 เร็ว ไป เออขึ้นน้องมันว่ายน้ำไม่เป็นไงน้องมันมีปมทางน้ำนะครับ ไอพี่อาจต้นไม้กูจะกระทืบมึง มึงอาจพาทำนาอีกู นาอีกูก็คือที่หนึ่ง <laughs> ใช่ปะวะไอ้เหี้ย มึงอาจทำนาอีกู โอเคครับผมก็เอาไว้เจอกัน part เอ้ยครับผมก็ถ้ายังไม่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยครับผมและอย่าลืมอุดหนุนเอื้อผ้าสินค้าผมด้วยครับผมได้ที่ลิงก์คลิปชั่นหรือว่าลิงก์ในคอมเมนต์เลยครับกดเลยลิงก์ Shopee ถูกใจ องตรงตรงปกแน่นอนครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมดันถึง60คนด้วย